สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U C ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สัปดาห์นี้ไม่มีอีเวนต์กิจกรรมอะไรนะ เรามาทำคลิปลุย Arena ละกันนะครับ น่าจะเป็นซีซั่นที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้น่าจะวันที่ ห้า นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน rank ที่ สิบ แล้วก็เจอทีม โอ้โห ทีมโหดเลยวะ เฮ้ย มีไอตัวที่เราแพ้ทางด้วย ไอตัว Banshee Banshee เกลียดมันโหจะสู้ไหวไหมเนี่ย พลังเขาก็เยอะกว่าเรา พลังเรานี่ พลังผมสี่ล้านหนึ่งนะ ดูดับตอนนี้ เตรียมร่วงเลย ถ้าถ้าคะแนนร่วงนี่แบบลงยาวเหมือนกัน เอาทำไมมันลงมาข้างล่างเลย เดี๋ยวนะ ไล่ขึ้นไปก่อน เอาช่างมาเถอะ นั่นแหละ มา ลุยเลยแล้วกัน จัดไป มั่นใจในทีม โหแต่ผมไม่ไม่ค่อยชอบเจอไอ้ตัว เอ็น ที ดี ตัวนี้เลยนะ เจอทีไรที่แบบ อาการไม่ค่อยดี <laughs> อาการอาการมันแบบเหมือนจะแพ้ทาง มา โอเค พร้อม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลุย สู้ได้เปล่าไม่รู้
私を阻もうとは
ไทเทเนียคิวเบเล่
いい覚悟だ。
ลุยไป
一気に決める。
โอ้โห ใส่กันดั้มเขาอันติมาแล้ว ใส่กันดั้มนี่ก็ตัวโหด ตัวยิงแม่น เออ จี พี ศูนย์สอง เราโดนไปแล้ว
おお、
ไทเทเนียสับไปบ้าง
テンション上がってる。
สับสับอะฮึบ ชึบ โอ้โห
なんか嫌な予感。
ทันเดอร์โบเขายังไม่สะเทือนเลยนะครับ
星ガンダはこういう力なんだ。
ทันเดอร์โบเขายิงอันติมาแล้ว แย่แล้วอะ แย่แล้วอะ ไหวไหมเนี่ยพวกเรา ไหวไหมพวกเรา โอ้ไทเทเนียโดนไปอีก สองหมื่นห้าพัน
やらなければ。
โอ้ไอฟิลแลนเชอร์มาอีก โอ้เซล่า คนขับก็ตรงนะ แย่ละ เจอทีนี้ เราไม่รอดแน่เลยวะ ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ค่อยรอด
消えてしまえ。
มาอีกหนึ่งนะครับ ไอตัวแสบนี่แหละ ปึก โอ้โห จ้วงมาที่ Thunderbolt
我らの大義の邪魔立てをする者は
จี พีศูนย์สอง อะตอมิกบาซูก้า
排除するのみ。
ฮึบ บอมไป สวนไป
悪あがきを。
อดไหม เอ้ยเอ้ยยังมีโอกาส ยังมีโอกาส นี่ เอาเฮ้ย คิวเวเล่เข้ามาไง เมื่อกี้เห็นไททาเนียกับเกียรติเต็ม ดันโดนคิวเวเล่เขาก่อน แย่ละ แรงด้วย อาบ้าง อืบ สามหมื่นน่ะ
おお、
ไททาเนีย เออ เราได้สวนอยู่เมื่อกี้ ดูอยู่ว่ามันจะได้สวน สับไปเลยคิวเบเล่ตัวสุดท้ายเปล่าโอ้ติดไซเหรอไซยังไม่ตาย แล้วเหลือคิวเบเล่โอ้โหคิวเบเล่หลบโชว์ด้วยเฮ้ยเดี๋ยว เออบิ๊กกันกว่าจะได้ยิง ดาริว ไม่แน่โอ้ยตัวนี้ไม่ตายด้วย มันแสบอู้เดี๋ยว ยังยังไม่จบนะเห็นเลือดเหลือน้อยแต่ว่าทีมเขานี่แบบยิงได้เรื่อยๆเลย อย่าแล้วซิดคูดยิงมาโอ้ฝั่งเราแย่แล้วเอชกันดั้มสวนไปเกือบตาย เกลียดไอ้เจ้า Banshee เอ็น ที ดี จริงๆเออคิวเวเล่เราได้
味を知れ俗物。
ulti สักทีนะครับ ยิง หมดแล้วทีเนี้ย ต้องหมดแล้วเพราะถ้าไม่หมดเราหมดแล้ว ฉิวเฉียด เกือบแย่
君の作ったモビルスーツは俺の失った手足より自由だ。
แมตช์แรกผ่านมาได้แบบทุลักทุเลนะครับ ไปลุยแมตช์ต่อไป นี่ จี พี ศูนย์สอง รอ กดไป สี่แสน ตูมเดียวเท่านั้น แมตช์ต่อไปนะครับเจอทีมอันดับสิบห้านะอันนี้พลังพอๆกับเรา น้อยกว่าทีมเมื่อกี้อันนี้ยังไม่น่ากลัวเท่าทีมเมื่อกี้ ทีมเมื่อกี้พลังเยอะแล้วก็มีตัวที่ผมไม่ชอบอยู่ <laughs> มีไอ้ เอ็น ที ดี นั่น ผมไม่ชอบมัน สู้ด้วยทีไรแล้วแบบแพ้ทุกที จำชื่อทีมได้เลยอ่ะไอ้ เค ซี เลยนะ <laughs> เจอทีไรนี่แบบทั้งทั้งบอททั้งธรรมดานะเสร็จมัน โอเค ลุย เก็บชิกิ นี่เก็บชิกิ นะแล้วก็ ไททาเนียมาลุยทางนี้เลยบล็อก จี พี สอง กับ อาบิกันคอยช่วยยิงอีกแนวหนึ่ง
俺はダリル・ローレンス総長。
ให้เทพหลบไททาเนียลุยไป
お前をいつも狙っているぞ。
เออ
テンション
สวนด้วยอันติ ปาบ โดนไปห้าหมื่นแปด โอ้ยได้เปรียบได้เปรียบโอ้โหโดนเอ้ยเดี๋ยวมันเอากาโต้มาขับทันเดอร์โบเลยเหรอ กาโต้มันต้องขับหุ่นสีน้ำเงินเนี่ยเหรอ อ๋อแต่มันขับมันได้ buff โล่เหมือนกันตัวตัวแท้งใช่ป่ะเออเออเออพอได้อยู่พอได้
毒物が。
ตีโอสี่บ้างนะครับ สับมาแล้ว ปึ๊บ เออติดโล่ทันเดอร์โบทันเดอร์โบเราเปิดโล่บ้าง เปรี้ยง ยิงมาสองหมื่น ทีโอสองห้าด้วยล่ะ ไททาเนียกระโดดไปฟัน เก็บต่อ Thunderbolt ฝั่งนู้นแตกยังน่าจะแตกดาบนี้แหละ เปรี้ยงเรียบร้อย
もうやめて。
โอ้โล่งใจเห็นคิวเล่หนึ่งบ้างก็โล่งใจแถมคนขับไม่ตรงคงไม่เท่าไหร่ ประมาณหมื่นห้า หมื่นแปด <laughs> เฮ้ยแรงกว่าที่คิดเอ้ยเดี๋ยวโล่งใจแล้ววะไฮยากุชิกิมายังไง แย่แล้ว คือไม่คิดว่าชิกิเขายังรอดนะคิดว่าโดนเอสกันดั้มเรายิงไปแล้วแต่แต่ไม่โดนนะ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ยคิวเล่อัดตีไปดิ เก็บมันเก็บมัน เปรี้ยง ยิงไป หมดไหมไม่หมด ฝั่งนู้นซิกคูดยิงมาอีก เฮ้ยแย่แล้วทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป จะแพ้เอา โอ้แย่แล้ว โอดิโอเฮ้ยอติรัวมากฝั่งนู้น ยังไงนี่ ร้ายกว่าที่คิด สับมาแล้ว Thunderbolt เรายังยังอยู่ยังอยู่
どきなさい。
เอสกันนัม
ちょこまかとしつこい。
เออ ulti ไปหน่อย เปรี้ยง นี่แน่ซิดคูด
どきなさい。
บิ๊กกัน เออ ไททาเนียโฮเจอร์เดอะแมทแบบหืดจับ สับใส่ดีโอนะครับ โอ้แย่แล้วดีโอดีโอโหดไปอีกแล้ว มันต้องมีเราตายบ้างแล้วทีเนี้ย มันต้องมีเราตายแล้วหนึ่งตัว เออ Thunderbolt แตก บิ๊กกันยิงไม่โดนว่ะบิ๊กกันเออโหไปหมดยืนวนอะไรอยู่ ยิงทีเดียวก็ร่วงแล้วบิ๊กกันเนี่ย
まだ大丈夫。
เอาซะเหนื่อยเลย
落ち着いてもう少し下がって。
ตื่นเต้นไปสองแมตช์ <laughs> อะไรขนาดนั้น แมตช์นี้ก็จะเป็นไททาเนียนะออตแมตช์ที่แล้วเป็นไอ้นี่ จี วี ศูนย์สอง ใช่ป่ะแมตช์นี้ จี วี ศูนย์สอง ยังไม่ทันได้บอมเลย โอเคเจอทีมต่อไปนะครับ อยู่อันดับห้าสี่ พลังเยอะ น่ากลัวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่มันมีแต่ทีมแบบพลังพลังเยอะกว่าเราทั้งนั้นเลย มา ลุยโลด มี จี พี ศูนย์สอง มี ดี โอ มีฟูนยูนิคอนชิกิเซต้า จี พี ศูนย์สี่ โอ้เข้มๆทั้งนั้นเลยวะ ตัวคนขับตรงหมดด้วยนะ มา ไททาเนียไป นี่ จี พี ศูนย์สอง เดี๋ยวให้เอสกันดั้มยิงเก็บก่อนเออ แล้วก็อย่างนี้ดีกว่า เน่เน่เน่อย่างนี้ดีกว่าอ่าเอสกันดั้มเก็บ จี ศูนย์สี่ แล้วก็ ไอ้บิ๊กกันยิงเก็บเซต้าเนะ ไป
アルマ出ます。
ปึ๊บไททาเนียเข้าไปก่อนแล้ว ฟาดไปก่อนหนึ่งครั้ง ฟูนยูนิคอร์น ยังไม่สะเทือนมันยังไม่สะเทือนขออีกทีนึง ฟูนยูนิคอร์นที่ชอบเลย เออฟาดเข้าไปอีกทีนึงเรียบร้อยแตกไปแล้วบิ๊กกัน บีม นี่ชิกิโดนไปอีกอ๋อมันไม่ตายเว้ย แย่ละมันไม่ตาย ถ้ามันอติเราก่อนนี่เราเหนื่อยเลยนะ ไม่แน่ดิโอเหรอโดนไหม ดิโอสับมานะครับ ไม่เป็นไรทันเดอร์โบเรายังอยู่ ทันเดอร์โบนักเก็บ damage ตัวแทงจะให้ไปทำอะไรเรา รับ damage ไปสิ สามหมื่น ยิงเข้าไปโอ้โหนี่ไง
だがやりようはある。
อายิโกชิกิห้าบ้าง ยิงมาแล้ว ปริยะ โอ้ยเต็มเต็มเอสกันดั้มเราล่วงไปแล้วนะ คิวเบเล่เออมันต้อง ulti เพื่อตัดหน่อยนึง ระหว่างที่เราโดนปิดการหลบ นี่แล้วก็มีคิวเบเล่ชะลอไว้นิดนึง stun ไปสี่วิ ทวงไป
見に来たか、毒物だ。
ดิโอซับมา ติดติดติดทันเดอร์โบอยู่ โอ้สามหมื่นเจ็ด ไททาเนียมาแล้ว ดาบคู่ กากบาทปึ๊บ
冗談じゃないよ。敵撃破。
ยังไงดิโอ ดิโอมันถึกจริงไหม มันสับไปอีกแล้ว ไปยังทันเดอร์โบเราแตกไปแล้ว โอ้ ดิโอ ulti มาอีกแล้วนะ แต่ฝั่งนู้นน่าจะเหลือดิโอตัวเดียวนะครับ เออโดน จี พี ศูนย์สองเฮ้ยเราดึงล่อไปแล้วไททาเนีย จัดการซะ มันหันไปหาศูนย์สองแล้วตามที่เราวางแผนไว้ สับเข้ากลางหลังเอาเฮ้ยไปโดนศูนย์สองเขาตายแล้วทีนี้ศูนย์สองเขายังไม่ตายเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยต้องเอาศูนย์สองเขาให้ตายก่อนเดี๋ยวโดนบุ้มไปทีนึงตายหาหมดทั้งทีม <laughs> สับไปทีนึงเออตายตายรอดแล้ว หัวใจหายหมด โอเค เกือบไป นึกว่าเหลือเขาเหลือแต่ดีโอดันเหลือ จี พี ศูนย์สองอีก แน่นอน ไททาเนียรับเก็บนะ ศูนย์สอง กับไอเนี่ย ใครนะ อ่า ฟูลยูนิคอนนะครับ ลุยต่อ ลุยต่อ โอ้โห ทีมนี้ ulti สามตัวอีกแล้ว พลังสี่ล้านสองทำไมพลังมันเยอะกันนะครับไปไปหมดเลยวะ เราไม่มีแต้มจะ enchant เลย นี่ขยันขนาดมานั่งกดไอ้หนึ่ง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 กันเลยเลยเนี่ย หรือว่าคนใช้เพชรเปล่า <laughs> ไป ลุย อันนี้เป็นทีม meta มาตรฐานเลยนะ ที่ผมเจอเนี่ย ที่มีคิวเบเล่ชิกิอ๋อแต่แต่ถ้าถ้าเป็นอีกอีกคนหนึ่งก็จะใช้ไอ้นี่แฮมม่าสี่ตัว <laughs> สี่ตัว ulti โอเค พร้อมคิวเบเล่เอสกันดั้มนี่ จี พี ศูนย์สอง มา พร้อมลุย เอาเอสกันดั้มนะครับ ยิง ยิงทะลุไป
おお、
ไททาเนียสับไปก่อน
テンション上がってる。
เดี๋ยวรอเซต้าเขาตาย เอสกันดั้มจะยิงถึงไอ้นี่พอดี ชิกินะ น่าจะตายก่อนที่มันจะได้ ulti คิดว่านะ <laughs> คิดว่านะ เนี่ยเซต้าน่าจะล่วงแล้ว นี่โดนชิกินะ ตามแผน
に来たか、毒物が。
ที่เหลือคือดีโอ สับมาแล้ว แต่ไม่เป็นไร ดอกแรกทันเดอร์โบยังเอาอยู่ สองหมื่นเจ็ด โอ้ไอฟิลลันเชอร์ แต่ตัว ulti เขาล่วงไปตัวหนึ่งแล้วนะ แต่เหลือคิวเบเล่ใช่ป่ะ เออเหลือตัวนี้กับคิวเบเล่ ตัวนี้มัน buff เด็บด้วยดิ
欲しかったのはこういう力なんだ。
โอ้โห ทันเดอร์โบฝั่งนู้นยิงมาก่อน ไททาเนียเราโดนเต็มเลย ดอกนี้ เอื้อ สองหมื่นเจ็ด สวนกลับไปบ้าง ทันเดอร์โบเรา แต่ยิงใส่ดีโอจะเข้าไหมเนี่ย เฮ้ย แต่ดีโอมันปลอกขวาป่ะ ขอสามหมื่น <laughs> ไม่ถึงเราสองห้า เออ สองหมื่นสี่เอง ไททาเนียสับไป
テンション上がってる。
ฟืบ แตกไปแล้วโล่ โล่เขาแตกแล้ว คิวเบเล่เรา
に来たか、
ไม่ทัน
毒物
โดนดีโอเขาฟาดก่อนนะ แย่แล้ว ทันเดอร์โบเรา โดนดอกนี้ไปก็น่าจะสี่หมื่นป่ะ แต่คิวเบเล่เราน่าจะได้ใส่บ้างแล้วนะ สามหมื่นแปดนี่ขอใส่บ้าง ฟินเนล ปรึดจะได้ดูด้วยว่าฝั่งนู้นเหลือกี่ตัว โอเคเหลือแค่ซิดคูดกับดีโอนะ ได้แล้วล่ะเก็บแล้ว ดีโอล่วงไปแล้วโดน โดน จี พี สองยิง <laughs> จริงๆแล้วไอ้บิ๊กกันยิงไปก่อน จี พี สองไปซ้ำ
うっとうしい。
นี่เรียบร้อย
私に任せて。絶対やらせたりしないよ。
ไทเทเนียเหมือนเดิมกับบิ๊กกันนะครับแล้วก็คิวเบเล่ ทำ damage สามตัว แมตช์ต่อไปนะครับเจออันดับที่ยี่สิบห้า ไป ไอ ยูนิคอร์นกับ จี พี ศูนย์ สองอีกแล้วแล้วก็ดีโอ ซิดคูดเอ้ยมันเหมือนทีมที่เราเจอก่อนหน้านี้เลยแต่แต่ทีมนั้นเขาใช้ชิกิใช่ป่ะ คุ้นๆนั่นแหละนั่นแหละ จะไม่ได้เอสกันดั้มหรือชิกิ โอเค พร้อม พร้อมลุย อ่าเราต้องให้เอสกันดั้มเรายิงตัดไปที่ จี พี ศูนย์ สี่ เขานะ นี่ลงมานี่ ลุย สู้ได้เปล่าไม่รู้
俺はタリル・ローレンス
<laughs> พลังมันเยอะกันจังแต่ละคน
お前をいつも狙っているぞ。
เศรษฐี
おお、
เศรษ
テンション上がって
เศรษฐีจีนนี่ <laughs> เติมกันแหลกเลย ไทเทเนียสับไปก่อนนะครับ
死にに来たか、
โอ้
毒物が。
ดีโอฝั่งนู้นสวนมาบ้าง กาดไว้ กาดไว้ทันโบ สองหมื่นห้า
おお、
ไทเทเนียขออีกทีนึง
テンション上がってる。
เก็บศูนย์สองเขาก่อนตัวอันตรายต้องรีบเก็บ เปรี้ยง ยังไม่ตายเฮ้ยมันยังไม่ตายเลยว่ะโอ้แย่แล้วโดนไอฟิวลันเชอร์มัน buff ให้ไอ้นี่นะ จี ศูนย์สอง แย่แล้วแย่แล้ว โอ้ สองหมื่นด้วยเออทันเดอร์โบเรา buff ตัวเองบ้างเพิ่ม def ห้าสิบ ยิงดีโอไปสองหมื่นหก บิ๊กกันบิ๊กกันสอยหน่อย บิ๊กกันไม่มาเลย ลุ้นไม่ขึ้นเลยบิ๊กกันเรา ไม่เป็นไรไทเทเนียซับ จี ศูนย์สองแตกไปจบไปแล้วหนึ่ง โอ้โหคิวเวเล่หลังจะได้ ulti โดนดีโอซัดมาก่อนนะ แย่เลย ทันเดอร์โบเราโดนดอกนี้ ใกล้ระเบิด เอ้ยระเบิดไปเลยเอ้ยยังยังอีกนิดนึงโอ้จะโดนเอสกันดั้มห้าดาวนะครับ สอยต่อ โอ้โห จี วี สองโดน คิวเบเล่เออรออยู่นี่แหละ อัตติมูตัวหลักของเรา ยิง เปรี้ยงโอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไม่สะเทือนเลยนะ นี่บิ๊กกันได้ยิงแล้วเก็บเขาตัวนึงอ่ะ เน้นเน้น เน้นเน้นได้ จี พี ศูนย์สี่ มา
やれるぞ。
โอ้เอสกันดั้มเราเก็บ จี พี ศูนย์สี่ เขาไม่ได้เหรอ
テンション上がってる。
พูดเป็นเล่น ยิงตัดมันน่าจะตายนะ หรือว่าเขาอัดเลือดไปเยอะอะ นี่สับซิกคูดอีกหนึ่ง
敵撃破。
ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้วโอ้โหเดี๋ยวยังเหลือไอ้นี่อยู่ดิ ฟูนยูนิคอร์นเนี่ย ปันสับมาแล้วโอ้โหไททาเนียโดนด้วย
おお、
เออ
テンション上がってる。
สับไปอีกทีนึงไททาเนีย โดนตัวไหน เปรี้ยงฟูนยูนิคอร์นนี่แหละโดนไปหกหมื่น บิ๊กกันลุมยิงมันโอ้โหมันสวน แย่แล้วไททาเนียเรา แย่แล้วไททาเนียเรา โดนแล้ว ดอกนี้โดนแล้ว เอส ยังยังยังไม่ตาย ยังไม่ตายบิ๊กกันยิงไหมเอ้ยไม่ใช่เฮลิกันดัม หมื่นหนึ่งก็เอา บังเดียวก็ได้แค่นี้แหละ เออหมื่นหนึ่งก็เอา เรียบร้อย
私に任せて。
เกือบตาย
やらせたりしないよ。
ไททาเนียนะเกือบตาย เมื่อกี้นึกว่าโดนดาบสองของยูนิคอร์นไปล่วงแล้วนะ ยังนะครับ ยังรอดมาได้ เหมือนเดิม ไททาเนียคิวเบเล่ซาคุบิ๊กกัน สามตัว damage หลัก โอ้ทีมสุดท้าย อันดับสามร้อยแปดสิบห้าค่อยสบายหน่อย โอ้โหอันนี้คือแบบไม้พักใช่ไหมตอนท้าย เหนื่อยเลยก่อนหน้านี้นี่แบบเหนื่อยเลย นะห้าทีมนี่แบบเจอพลังนี่แบบไม่มีน้อยกว่าเราอันนี้น้อยกว่าเราทีมแรก มา ขอเลยละกัน ยูนิคอร์นคนขับไม่ตรงดีโอคนขับไม่ตรง เอสกันดั้มอืมเดี๋ยวนะซีบุ๊กไปขับเซต้าเหรอ คนขับไม่ค่อยตรง ศักยภาพก็มาไม่เต็มนะ โอเค อ่า นี่แหละ ปั๊บ เดี๋ยวเราจะยิงเก็บไอ้นี่ เอสกันดั้ม ไอ้มีเอสกันดั้มเอาเอสกันดั้มยิงเก็บเซต้าเขาเออ ไป ลุยไปโลด
いい覚悟だ。
ไททาเนียสับไปก่อนแล้ว ซอฟ โดน หกหมื่นเจ็ด ดิโอโอดิโอบ้างเดียวสบายแล้ว สบายแล้ว บางเดียวแถมคนขับไม่ตรงนะครับหลบไม่ค่อยได้หรอก นี่สับไปโลดไททาเนีย บิ๊กกัน ยิง เปรี้ยงเรียบร้อย เก็บดิโอยังไม่ตายเลือดยังเหลือเพียบเลย โอ้ ฟูลยูนิคอร์นนะครับได้ ulti ด้วยอ่ะ มันสับมาแล้ว สามหมื่น มาตาไททาเนียเราบ้างขอสับบ้าง ไม่ทัน คิวเมเล่บอกขอก่อน ฟิเนล เปรี้ย หมดไหมล่ะ โอเคฟูลทันเดอร์โบเอ้ยมีฟูลทันเดอร์โบฟูลยูนิคอร์นเขาล่วงไปแล้วนะครับ เหลือแค่ดีโอแล้ว ไม่เป็นไรอันนี้บล็อกได้สบายๆเก็บซะ นี่ โอ้เดี๋ยว อ๋อสุดท้ายเขาเป็นบิกันเราเรานึกว่าบิกันเอาปืนไปตีดีโอ
私に任せて。
งง
絶対やらせたりしないよ。
โอเค วันนี้ก็เก็บวินได้ ครบนะครับ ครบ หกแมตช์ ส่วนทีมป้องกันนี่แบบเละเทะ <laughs> นี่แพ้แพ้แหลกลาเลยทีมป้องกัน เราไม่มีตัวกันไง ไม่เป็นไรทีมป้องกันมันไม่ได้แต้มอยู่แล้วมันต้องไปซีเรียสกับมันนะครับอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ